สวัสดีครับ มีใครรู้บ้างไหมครับว่านี่คือลูกอะไร แล้วมีใครเคยกินบ้างครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง เมนมาคุยกันได้นะครับ นี่คือลูกจันทร์นะครับ มีรสชาติออกฝาดๆหวานๆปนกันไปนะครับ แต่มีกลิ่นหอมมาก สรรพคุณของลูกจันทร์เนี่ยใช้บำรุงกำลังครับ แก้ไขบำรุงหัวใจ บำรุงธาตุ แก้จุกเสียดขัดลมรักษาอาการอาหารไม่ย่อยครับ คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียแก้บิดแก้กำเดาแก้ท้องร่วงแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ปวดมดลูก และบำรุงโลหิตอีกด้วยนะครับโอ้โหสรรพคุณเยอะมาก แล้วยังมีสมานแผลภายในแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องครับ แต่เดี๋ยวนี้ต้นหายากมากๆครับ ไม่ค่อยเจอ ที่บ้านใครมีครับ เม้นมาคุยกันได้นะครับ โอ้แบบสอยยากมาก อยู่สูงด้วยครับ ต้นนี้แบบมีอายุน่าจะประมาณ100 กว่าปีแล้วครับ